Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของมายนะคะ วันนี้นะคะมายก็อยู่กับเจ้า Ford Ranger Limited นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวขับ 4 นะคะ เครื่องยนต์ 2.0 180 แรงม้านะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าแต่งดุแล้วก็แต่งออฟโรดนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะมาดูชุดแต่งกันนะคะ มายก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดติดตามในช่อง Ford My Love ให้มายด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้มายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เริ่มที่ตัวกระจังด้านหน้านะคะ ถ้าเป็นตัว Limited นะคะ ตัวนี้ก็จะมาเป็นสีโครเมียม แต่มาได้เปลี่ยนแปลงเป็นสีดำด้านให้กับลูกค้านะคะ มีตัวหนังสือ 3D FORD นะคะ ตัวนี้ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ กระจังหน้าตัวนี้ก็จะมาทรงของ Raptor นะคะ
Sorry ass DJ.
ค่ะ ชิ้นต่อมานะคะก็จะเป็นตัวสกู๊ปตัวสูงนะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาเป็นตัวเตี้ยหรือว่าตัวสูง อันนี้ก็จะเป็นสี two-tone นะคะค่ะ ชิ้นต่อมานะคะก็จะตัวชุดครอบไฟหน้านะคะ มีครอบไฟหน้าแล้วเราก็จะครอบไฟท้ายให้กับลูกค้านะคะหนึ่งไฮไลท์ของเราเลยนะคะ เป็นชุดกันชนหน้าของตัวชุด F150 ค่ะ จะเป็นตัวนี้เลย มีไฟตัว C วิ่งกลางวันให้ด้วยนะคะ ซุ้มล้อก็จะมาเป็นงานของตัวชุด F150 นะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นงานเดียวกันนะคะหนึ่งไฮไลท์อีกตัวนะคะจะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ยางตัวนี้ก็จะเป็นขอบ 16 นะคะ แล้วก็ ลายแม็กนะคะ ก็จะเป็นลาย 6 ก้านนะคะ อันนี้ก็ออฟโรดนะคะ ชิ้นต่อมานะคะครอบโลโก้แก้มกระจกมองข้างเบ้ามือจับกันรอยไม้ก็เปลี่ยนเป็นจากสี โครเมียมเปลี่ยนเป็นสีดำด้านให้กับลูกค้าทั้งหมดแล้วนะคะ
Sorry ass DJ.
ค่ะ ฟิล์มสามารถเลือกขนาดได้นะคะ ว่าจะเอาหนาบางเท่าไหร่นะคะกันสาดติดให้ทั้ง 4 ด้านนะคะ แล้วก็ตัวราวหลังคาอันนี้ไม้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นสีดำด้านให้กับลูกค้านะคะคันนี้ก็จะเน้นในเรื่องดูความสปอร์ตแล้วก็ดูดุนะคะ ก็จะเป็นดำล้วนทั้งคันนะคะ ส่วนตัวสติกเกอร์ลายสาดโคลนอันนี้ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้ลายไหนมาส่งให้เลือก หรือว่าลูกค้าต้องการจะออกแบบเองก็ได้นะคะ หรือว่าแบบว่าเป็นสัญลักษณ์ของตัวเองอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นตัว roll bar ของ Outlander นะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็แข็งแรงทนทานนะคะ ไม่ขอแจ้งก่อนนะคะของทุกชิ้นที่แต่งนะคะ ของ Ford Ranger Limited ของเราเนี่ยจะมีรับประกันให้ทุกชิ้นงานนะคะ เข้าไปอยู่ในประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลยค่ะ ค่ะ ด้านหลังนะคะไม้ก็จะใส่ตัวชุดครอบไฟท้ายให้กับลูกค้าด้วยนะคะค่ะตัวนี้ก็ตัว Limited ก็จะมีกล้องมองหลังให้กับลูกค้านะคะตัวเซ็นเซอร์ยังอยู่นะคะทั้ง4จุดค่ะ สำหรับนะคะลูกค้าท่านใดนะคะประกอบอาชีพไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมาพนักงานก่อสร้างหรือว่าวินมอเตอร์ไซค์อันนี้ก็ทักหาไม้ได้นะคะเดี๋ยวไม้ช่วยแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาในเรื่องโปรโมชั่นนะคะตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในของตัว Limited กันเลยค่ะ ภายในนะคะของตัว Limited เบาะเขาก็จะเป็นเบาะหนังหุ้มตะเข็บสีดำอยู่แล้วนะคะก็จะดูสปอร์ตนะคะ จอก็จะเป็นจอ 8 นิ้ว SYNC 3 ภาษาไทยนะคะตัวนี้พวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวด้านหน้าเลย เป็นไงบ้างคะชุดแต่งที่มายแต่งกับตัว Limited ขับ 4 ให้กับลูกค้าท่านนี้ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังสนใจมองหารถยนต์ฟอร์ดอยู่นะคะก็ติดต่อมาโดยตรงที่ 0892424073 นะคะมายินดีให้คำปรึกษานะคะไม่ว่าลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนชุดแต่งแบบไหนทักหามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้มายก็เดี๋ยวจบรีวิวตัว Limited เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าว่ามายจะพามาดูรถรุ่นอะไรกันนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ